Reuters การอัปเกรดครั้งใหญ่ที่สุดของ Bitcoin Taproot เตรียมมาพร้อมกับการทำสัญญา Smart Contract หลังจากที่มีการพัฒนามาหลายปีตัวอัปเดต Taproot ที่หลายคนรอคอยมานานก็พร้อมแล้วที่จะเปิดตัวในเดือนพฤศจิกายนของปีนี้ โดยการอัปเกรด Taproot ของ Bitcoin จะช่วยเพิ่มความประสิทธิภาพในการทำธุรกรรม เพิ่มความเป็นส่วนตัวและเปิดตัวแพลตฟอร์มสัญญา Smart Contract บนเครือข่าย ซึ่งจะช่วยให้ Bitcoin ปักธงก้าวเข้าสู่บนเวทีการแข่งขัน DeFi ร่วมกับเครือข่ายอื่นๆแพลตฟอร์มสัญญา Smart Contract ของ Bitcoin หลังจากได้รับการสนับสนุนจากนักขุดและผู้ที่มีส่วนร่วมบนเครือข่าย ในที่สุด Bitcoin สกุลเงินดิจิตอลเบอร์หนึ่งของโลกก็พร้อมแล้วสำหรับอัปเกรดครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สี่ ปี และ Taproot ก็เป็นหนึ่งในการอัปเกรดที่ผู้คนคาดหวังมากที่สุดสำหรับเครือข่าย Bitcoin นับตั้งแต่เปิดตัวการอัปเกรด SegWit ในปี สองพันสิบเจ็ด การอัปเกรด Taproot จะมาพร้อมกับ การอัปเดตลายเซ็นชนอ การเพิ่มความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย รวมถึงฟีเจอร์การปรับขนาดให้เหมาะสมกับเครือข่าย และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการอัปเกรด Taproot จะช่วยปลดล็อกศักยภาพให้กับบล็อกเชนเพื่อรองรับสัญญา Smart Contract ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่เข้ามาช่วยพลิกเกมให้กับเครือข่าย Bitcoin ในการสนับสนุนระบบนิเวศ DeFi ที่เฟื่องฟูเป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้โปรเจกต์ DeFi ส่วนใหญ่ล้วนถูกสร้างขึ้นบนเครือข่ายของ Ethereum เนื่องจากปัจจุบันเครือข่าย Bitcoin นั้นยังไม่พร้อมที่จะรองรับความต้องการของนักพัฒนา dApp ที่จะนำพา DeFi มาสู่เครือข่ายได้แต่ด้วยการเปิดใช้งาน อาร์ เอส เค ที่กำลังจะมาถึงมันจะเป็นปลดล็อกเครือข่ายบล็อกเชนเพื่อรองรับสัญญา Smart Contract ซึ่งโปรเจกต์ต่างๆจะสามารถใช้ประโยชน์จากเครือข่าย Bitcoin สำหรับการสร้างระบบนิเวศ DeFi ได้อย่างไม่น่าเชื่อในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาระบบนิเวศของ อาร์ เอส เค ได้มีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เผยให้เห็นถึงความจริงที่ว่ามีความต้องการเทคโนโลยี DeFi บนเครือข่าย Bitcoin และในที่สุดสถานะ Bitcoin ก็ถูกเปลี่ยนจากสินทรัพย์เก็งกำไรไปเป็นสกุลเงินที่ใช้งานได้จริง นับตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันเก้า ทั้งนี้แพลตฟอร์ม อาร์ เอส เค จะช่วยเพิ่มมูลค่าและการทำงานให้กับ Bitcoin อีกทั้งยังช่วยเพิ่มการรองรับสัญญา Smart Contract การชำระเงินแบบทันที กดอ่านข่าวการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่สุดของ Bitcoin Taproot เตรียมมาพร้อมกับการทำสัญญา Smart Contract ต่อที่สยามบล็อกเชน